แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 10 ตุลาคม 2566 ยินดีกับ 3 กลุ่มนี้นะคะ ที่มีเงินโอนเข้าบัญชี ในวันนี้ซึ่งรับสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาท นั่นก็คือ 3 กลุ่มเปราะบาง เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการ เข้าพร้อมกันในวันนี้ 10 ตุลาคม 2566 ใครเข้าแล้วใครยังไม่เข้า คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ 3 กลุ่มเปราะบางนะคะ มีการโอนเงินเข้าแล้วตั้งแต่หลังเที่ยงคืนของเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ 3 กลุ่มเปราะบางก็คือกลุ่มแรกเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาทต่อเดือนนะคะ เด็กที่เกิดเดือนตุลาคม 60 จะไม่ได้รับเงินในเดือนนี้นะคะ เด็กที่เกิดเดือนพฤศจิกายน 60 จะได้รับเงินเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย สถานะที่จะขึ้น บางคนอาจจะได้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่ได้นะคะ ก็คือรอเบิกจากกรมบัญชีกลาง และรอการจ่ายเงิน ซึ่งแอดเข้าไปดูหลายๆคอมเมนต์ก็จะได้รับกันแล้วนะคะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะจ่ายในอัตราแบบขั้นบันไดนะคะ อายุ 60-69 ปี ในอัตรา 600 บาทต่อเดือน อายุ 70-79 ปี ในอัตรา 700 บาทต่อเดือน อายุ 80-89 ปี ในอัตรา 800 บาทต่อเดือน และอายุ 90 ปีขึ้นไปในอัตรา 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็ท้ายสุดกลุ่มเบี้ยความพิการอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับ 800 บาทต่อเดือน อายุไม่เกิน 18 ปีรับสูงสุดนะคะ 1,000 บาทต่อเดือน